สวัสดีค่ะฟ้าใส
สวัสดีค่ะ
ฟ้าใสป้ามีอะไรจะถามหนูหน่อยค่ะ
อะไรเหรอคะ
หนูคิดว่าในประเทศไทยเราเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างที่เป็นปัญหาที่หนูคิดว่า เออมันสำคัญหรือว่าหนูเคยได้พบเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องที่คนจนไม่ได้เรียนค่ะ
อ๋อยังไงคะ
ก็ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ได้เรียนค่ะ
มีปัญหาอะไรอีกอะนอกจากปัญหาคนจนที่ไม่ได้เรียน
คนตกงานค่ะ
เออคนตกงานเยอะไหม
เยอะค่ะ
เรารู้ได้ไงว่าเขาตกงานนะ
ก็ข่าวเขาบอกอะค่ะ
เวลา ถ้าคนตกงานแล้วมันจะเป็นยังไงคะ
ไม่มีเงินค่ะ
อืมไม่มีเงินแล้วยังไง
ไม่มีเงินไม่มีอะไรกินค่ะ
อืม มีปัญหาอะไรอีกคะ ปัญหาที่ใกล้ตัวหนูก็ได้นะเด็กๆแบบหนูอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีเนี่ยค่ะ
ไม่มีปัญหาเลยเหรอคะลูก
ก็ไม่มีค่ะ ก็ปกติ
ในโรงเรียนหนูก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
อืม ในการใช้ชีวิตล่ะ
ก็ปกติ
การต้องเดินใช้รถใช้ถนนสิ่งแวดล้อมเป็นไงมันดีไหม
ไม่ดีอะค่ะ มันมีมลพิษเยอะ
อ้าวนี่ไงก็มีปัญหาไง มีมลพิษเยอะมลพิษอะไรอ่ะ
โรงเรียนหนูไม่ได้มีมลพิษเลยขนาดนั้นเลยค่ะ
อืม
มลพิษทางควัน ทางน้ำ ทางเสียง แล้วก็ทาง
อืม ค่ะ แล้วยังไงคะเราจะแก้ไขเป็นไงถ้าเราได้เป็นนายก
เราก็ต้องดูแลรักษาชุมชนให้ดีไงคะ
อืมเอางี้แล้วกัน
ไม่ยากนี่
ป้าจะถามอย่างนี้แล้วกัน ตอนนี้ใกล้เลือกตั้งแล้วมีพรรคการเมืองไหนบ้างที่หนูรู้จัก
พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลพรรค พัฒนา ประชาธิปัตย์
อืม
พรรค ไทยสร้างไทย
อืม เออ
พรรค รวมไทยสร้างชาติค่ะ
อืมพรรคอะไรอีกมี พรรคภูมิใจไทยมีไหม
อ๋อพรรคภูมิใจไทย
มีพรรคอะไรอีกอ่ะ
จำได้แค่นี้ค่ะ
อืม แล้วหนูคิดว่า มีนโยบายพรรคไหนที่โดนเด็ดโดดเด่นโดนใจหนูบ้างไหม
ไม่ค่อยรู้จักนโยบายค่ะ
อืม ล่ะแล้วรู้จักอะไรคะเวลาผ่านป้ายหาเสียงเนี่ย
ค่ะ ก็ เขาก็จะบอกนโยบายแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้อ่านค่ะ
อืม เอาเขามีหลายนโยบายอยู่นะฟรีนมโรงเรียน365วันก็มีนะ
ประชาธิปัตย์ค่ะ
<laughs> แล้ว ยังรู้อีกนะว่าประชาธิปัตย์ให้เงินผู้สูงอายุนี่พรรคอะไรอ่ะ
ประชา
เออ
ธิปัตย์เหรอก้าวไกลเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าก็ไม่รู้
แล้วถามทำไมอะคะ
ถามเลย ก็ถามดูไงก็อยากจะรู้ไงว่าหนูรู้จักนโยบายพรรคไหนบ้าง
หนูก็จะไม่ค่อยได้แล้วค่ะแต่อาจจะเป็นก้าวไกลก็ได้
อืม อืม นโยบายเกี่ยวกับสุขภาพมีไหม
ไม่รู้ค่ะ
นโยบายเกี่ยวกับนักเรียนมีไหม
นี่ค่ะ
เออนโยบายอะไร
นโยบายให้เสรีในการแต่งตัวมั้งคะเท่าที่เคยได้ยินผ่านๆมา
เหรอมีด้วยเหรอ อืม มีอะไรอ่ะเรียนฟรีมีไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้อีก
ลืมใส่นาฬิ
ภาษา
ค่ะ
หนูคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเปลี่ยนประเทศไทยไหมคะ
น่าจะเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนยังไงอะ
ประเทศไทยดีขึ้นคนไม่ค่อยตกงานเด็กได้เรียนน่าจะทุกคนค่ะ
จ้ะ
ตอบยังไม่ได้หรอก
เออแล้ว ถ้าจะเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยมันต้องเปลี่ยนอะไรคะ
เปลี่ยนประเทศให้ดีขึ้นเปลี่ยนคนค่ะ
เออเปลี่ยนคนน่าสนใจนะ เปลี่ยนคนนี่คือเปลี่ยนใครอะคน
เปลี่ยนคนที่ชอบโกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ให้ไม่โกงค่ะ
เออ
คนที่เขามีงานเขาจะได้ไม่ขาดทุนกับแรงงานที่เขาทำ
อืม มีอะไรอะคะ อืม
ก็มีแค่นี้นะ
ป้าสายวันนี้ไปไหนอะคะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวที่สามพรานกันค่ะ
อืมสามพรานมีอะไรน่าเที่ยว
สามพรานอ้อมใหญ่ค่ะ
อืมมีอะไรน่าเที่ยวที่สามพราน
มีโรตีชาชักค่ะ
ที่ชาชัก
ได้ค่ะเราจะลองไปชิมกันต่อไปเราก็จะไปวัดไร่ขิงค่ะ
อืม
แล้วก็ไปบิ๊กซีอ้อมใหญ่ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปตลาดธัญญาค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยววันนี้หนูจะไปซื้อปูนปลาสเตอร์กลับไประบายที่บ้านค่ะ ปูนปลาสเตอร์ที่เป็นแบบภาพไม่งั้นก็เป็นแบบรูปตัวละครค่ะ
ค่ะ
ทุกคนไปเลือกพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ